เช้านี้ก็มาเกี่ยว ข้าว หอมทวีครับเบอร์ห้า ข้าวเจ้าของรถครับ ดูแล้วเกียนกว่าไม่ขาดครับไล่ละ ฝนเปิดแล้วครับ เกี่ยวแล้วไปขายพรุ่งนี้ครับเพราะสหกรณ์ บางนาคเปิดรับซื้อพรุ่งนี้ เกี่ยวใส่รถไว้ครับ ก็ยังว่า ถ้าไหนแพงก็ไปที่นั่น แถมกิโลเขาดีครับสหกรณ์บางนาคนี่รับประกันเลย ซื้อดีครับ เขาซื้อตันสุดอยู่แปดพันนะ ไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าตอนนี้แต่ ที่เกี่ยวๆมาเขาซื้อตันสุดอยู่แปดพัน ให้เหลืองยังไงก็แปดพันครับ แต่กิโลนี่คือว่ารับประกันได้เลย มาตรฐาน ไม่จกตาแน่กิโล แปลงนี้ก็ยี่สิบสี่ไร่ครับ มาสองคันครับวันนี้ แดดแดดเริ่มดีแล้วครับ นี่